เปิดตัวมาไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆครับ รอบนี้มาเป็น realme GT Neo 3 ซึ่งรุ่นนี้ครับบอกได้เลยว่ามาพร้อมกับชาร์จเร็วนะครับ รองรับสูงสุดถึง 150 วัตต์ ในราคาเริ่มต้นเพียง 1,500 บาทเท่านั้น ส่วนรายละเอียดสเปคนะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆของมือถือรุ่นนี้จะมีอะไรบ้าง ก่อนไปรับชมคลิปนี้ครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับเมื่อกดแล้วเอาเป็นว่าไปรับชมในคลิปนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับกับผม Dream Up Let's go โดยเจ้าตัว realme GT Neo 3 นะครับก็เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆกันเลยก็ว่าได้นะครับก็จะเป็นรุ่นที่ต่อยอดมาจากเจ้าตัว realme GT Neo 2 อีกรอบหนึ่งนะครับมาเริ่มต้นกันที่การดีไซน์ครับในด้านของการดีไซน์รุ่นนี้นะครับจะมีสีฝาหลังให้เลือกทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับโดยสีแรกจะเป็นสีดำนะครับสีดำเนี่ยจะเป็นสีเรียบๆนะครับไม่ได้มีลวดลายอะไรพิเศษเพิ่มเติมนะครับส่วนสีถัดมาก็จะเป็นสีน้ำเงินครับซึ่งเรียกได้ว่าสีนี้นะครับจะมีการขีดออกมานะครับลงมาเป็น 2 ขีดตรงระหว่างกล้องหลังนะครับลงมายาวยันสุดตัวเครื่องเลยนะครับส่วนอีกสีหนึ่งครับก็จะเป็นสีขาวหรือว่าสีเงินนะครับในสเปคเนี่ยมันเขียนว่าสีเงินนะแต่ว่าภาพที่ผมเห็นเนี่ยมันเป็นสีขาวนะครับขีดลงมาด้วยนะครับแถบสีดำซึ่งเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเท่ไม่เหมือนใครนะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆส่วนการดีไซน์หน้าจอครับรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ Punch Hole Display นะครับการวางตำแหน่งกล้องหน้าเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางตัวเครื่องเลยนะครับโอเคมาดูสเปคภายในกันดีกว่า รุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาที่ 6.7 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอครับรุ่นนี้ให้มาที่ 120 Hz แถมยังรองรับขอบเขตของสีได้ที่ 1,000 ล้านสีนะครับรองรับ HDR10 Plus ด้วยแถมยังครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass 5 อีกต่างหากนะครับในด้านของหน้าจอ ส่วนในด้านการทำงานครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับ Android 12 นะครับครอบทับด้วย realme UI เวอร์ชัน3.0 CPU ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity 8100 Octa Core ครับความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 2.85 GHz GPU ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Mali G610 MC6 นั่นเองนะครับในด้านของเรื่องกล้องจะให้กล้องหลังมา 3 ตัวนะครับตัว main หลักเนี่ย50 ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ f1.9 นะครับเป็นกล้องเลนส์วายบวกด้วยเลนส์ ultra wide ครับ8ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดไปอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนั่นเองและสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 4K 60 frame rate นะครับรุ่นนี้ครับมาพร้อมกับลำโพงคู่แบบสตูดิโอนะครับแน่นอนว่าสเปคระดับนี้ก็ต้องมาพร้อมกับลำโพงคู่สตูดิโอแน่นอนและรุ่นนี้ครับเครือข่ายเนี่ยเป็น 5G อยู่แล้วนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อตัวนี้ก็จะเป็น USB Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง 3.5 โดนตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูในด้านของแบตเตอรี่กันดีกว่านะครับโดยในด้านแบตเตอรี่เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่ามือถือรุ่นนี้นะครับเจ้าตัว realme GT Neo 3 รุ่นนี้แบ่งออกเป็น 2 เวอร์ชันด้วยกันนะครับเวอร์ชันแรกนะครับจะให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 80 วัตต์นั่นเองซึ่งใช้เวลาชาร์จจาก 0 ถึง 100% เนี่ยใช้เวลาชาร์จเพียง 32 นาทีเท่านั้นเองนะครับเรียกได้ว่าเร็วมากๆส่วนอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับจะให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์แต่เวอร์ชันนี้ครับได้ชาร์จเร็วสูงถึง 150 วัตต์กันเลยทีเดียว โอ้โห บ้าไปแล้วนะครับ โดยทาง realme ครับเขาเคลมมาว่าจาก 0 ถึง 100%ใช้เวลาชาร์จเพียง 5 นาทีผู้ชมฟังไม่ผิดครับแค่ 5 นาทีเท่านั้น ซึ่งมันเร็วมากๆเลยนะฮะ โดยตอนนี้นะครับก็ยังไม่ทราบว่าที่เขาจะวางจำหน่ายแบบ global เนี่ยเขาจะวางจำหน่ายทั้ง 2 เวอร์ชันเลยหรือเปล่า หรือว่าเวอร์ชันที่ชาร์จ 150 วัตต์เนี่ยจะวางจำหน่ายเฉพาะในจีน อันนี้ก็ต้องมารอติดตามกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนในด้านของราคาจะเป็นยังไงนะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 2 ความจุอย่างที่บอกไปนะครับว่าจะเป็น 2 เวอร์ชันนะ เวอร์ชันแรกนะครับก็จะเป็น RAM 8 GB นะครับ ROM 128 ราคาที่เปิดตัวมาครับจะอยู่ราวๆประมาณ 1,500 บาทนั่นเอง ส่วนอีกความจุหนึ่งครับก็จะเป็น RAM 12 GB นะครับ Storage เป็น 256 ราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 14,200 บาทนั่นเองนะครับ โดยเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันที่รองรับชาร์จเร็ว 150 วัตต์ โดยราคาที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนะครับก็จะเป็นราคาที่เปิดตัวในประเทศจีนนั่นเองนะครับผม ยังไงก็ต้องมารอดูการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแบบเวอร์ชัน global หรือว่าไม่ก็รอการเปิดตัวในประเทศไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าราคาเนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องอัพขึ้นไปอย่างแน่นอน ส่วนเวอร์ชันที่จะวางจำหน่ายแบบ global ส่วนตัวผมคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเวอร์ชันที่รองรับ 80 วัตต์ก็ถือว่าเร็วสุดๆแล้วนั่นเองนะครับ และนี่เลยครับก็คือเจ้าตัว realme GT Neo 3 คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นนี้ชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย ก่อนจากกันคลิปนี้ครับอยากจะฝากคุณผู้ชมเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream Mori Up ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ละกัน